สวัสดีครับผมทนายเดชาจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง นะครับนะการเขาเรียกอะไรสมรสซ้อน นะครับกรณีตำรวจนะครับมีเมียจดทะเบียนอยู่แล้วแล้วไปแต่งงานกับหญิงอื่นนะที่เรียกว่าเมียน้อยเป็นข่าวคราวใหญ่โตฮะ สุดท้ายนะครับนะนายตำรวจคนนี้บอกว่าขออยู่ตรงกลางไม่ขออยู่กับใคร นะพี่น้องประชาชนถามว่าทำได้หรือผมตอบสั้นๆเลยว่าทำไม่ได้ นะถ้าเราเป็นผู้ชายเรามีเมียจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วครับ นะครับเราไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะอยู่กับใครเราต้องอยู่กับเมียที่จดทะเบียนสมรสครับ <laughs> จะไปเลือกจะไม่เลือกไม่อยู่กับเมียก็ไม่ได้ จะฟ้องหย่าก็ไม่ได้เพราะเมียจดทะเบียนสมรสนั้น ไม่ได้ทำผิดอะไรที่เป็นเหตุหย่าเพราะฉะนั้นอย่าพูดว่าอยู่ตรงกลางอยู่ไม่ได้ครับ จะพูดว่าไม่เลือก ขอเลือกที่จะไม่อยู่กับใครทั้งนั้นก็ไม่ได้ เพราะในเมื่อคุณจดทะเบียนสมรสแล้วและคุณเป็นตำรวจด้วยคุณต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการเคารพกฎหมายไม่ทำผิดกฎหมายไม่ทำผิดศีลธรรมการนอกใจเมียผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรมดังนั้นเลือกที่จะอยู่กับเมียที่จดทะเบียนสมรส นะและมีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูเมียและลูกของคุณอีก2 คน ฝากไว้นะครับ นะคุณจะเลือกอะไรไม่ได้แล้วเพราะคุณจดทะเบียนสมรสแล้วนะเลือกอะไรไม่ได้ คุณเลือกได้เฉพาะก่อนจดทะเบียนสมรสจดทะเบียนสมรสแล้วเลือกใครไม่ได้ นะครับกลับไปคิดนะครับคุณตำรวจครับสวัสดีครับ